สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลุยสวนต่อกันนะคะ หลังจากที่ขนกิ่งไม้ออกจากพื้นที่แล้วก็จะเหลือกองฟืนนะคะ ที่เขาหั่นไว้ให้อ่ะค่ะ มาดูต้นไม้กันก่อน ผลไม้ก็มีนะคะ ในสวน ลูกพีชค่ะ กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลย หอมนะคะเนี่ย กลิ่นหอมมาก มาดูแนวรั้วที่ตัดออกกันค่ะ ดูสิคะ ต้นเอ็นไปไม่น่าดูเลยค่ะ ไม่น่าชมเลย ตัดออกอะดีแล้ว แต่ว่าไม่รู้เจ้าของบ้านเขาจะว่ายังไงอะค่ะนะคะ ก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราเช่าเขา แต่ที่ตัดเนี่ย พี่เขยเขาเป็นคนสั่งค่ะ บ้านข้างกันเนาะ แค่นี้มาทำเบี้ยต่อเลยค่ะ เบี้ยพริก เบี้ยมะเขือนะคะ ที่ทำไว้ก็เยอะแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะคะ นี่ที่หยอดหยอดไว้อะมันก็เหลือประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทำยังไง ต้องแคะออกจากหลุมก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่กระป๋องค่ะ ต้องบีบให้แน่นด้วยแหละดินนะนะคะ ดูไปค่ะ บางคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ ทำไม ไหนบอกว่าสามเดือน ทำไมเล็กนิดเดียว อากาศที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ อากาศหนาวเย็นมากค่ะ ติดลบรอดมาได้แค่นี้ก็ดีแล้ว อายุสามเดือนน่ะ ถ้าเป็นอากาศเมืองไทยเนาะ ป่านนี้ได้กินลูกแล้วมั้ง ใช่ไหมคะ มันทำง่ายเมืองไทยอ่ะ แล้วทำไมเราถึงทำงั้นเหรอ ปลูกไปเถอะค่ะ หน้าร้อนมีโอกาสปลูกก็ปลูกไป ตอนที่เราเพาะอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะตายอะไรจะรอดเนาะ แต่ว่าอากาศร้อนมาเราก็อยากลงดินนะคะ มีผลอะไรเราก็ทำไป ได้ผลยังไงก็ทำไป เก็บไว้ได้เยอะเราก็เก็บไว้ไว้แช่แข็งไว้ ทานข้ามปีข้ามชาติ ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีโอกาสได้ทำไหมประมาณเนี้ย ก็ต้องทำอะค่ะ ถึง ถึงว่าจะบอกว่า เออ ไม่ต้องทำก็ได้คนอื่นเขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่เรื่องอะเนาะ เกิดเขาทำมาเยอะๆ เขา เขาไม่ขายให้ เราก็ไม่ได้กิน ใช่ไหมคะ อันเนี้ยเราก็ทำเผื่ออนาคตไว้นะคะ เสร็จได้ประมาณนึง เราก็ขนกระป๋องเข้าตู้เลยค่ะ ตู้ที่เห็นเนี่ยเป็นตู้ปลานะคะ เป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ ห้าสิบคูณสอง เมตร เนี่ยค่ะ ถาดเนี่ย ของคุณนายแม่นะคะ ฝากเลี้ยง อันนี้ที่ทำไว้คราวที่แล้ว ไม่ได้ทำคลิปอะค่ะ ก็เอามาลงไว้ นะคะ ตอนนี้ก็รดน้ำก่อน เราไม่มีบ้านแก้วเนาะ เราก็ใส่ตู้ปลาไว้ เสร็จ ก็จะได้รักษาความอุ่นข้างในอะค่ะ รดน้ำเยอะๆไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า รูข้างล่างมันก็จะลงไปสู่น้ำอะเนาะ น้ำอะ มันก็จะไหลลงไปสู่พื้นอะเนาะ มันไม่ท่วมหรอกค่ะ มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ เวลาต้นพืชของเรามันอยากได้น้ำมันก็ดูดซึมเอง เดี๋ยวรากมันก็หย่อนลงไปถึงพื้นนะคะ รดเยอะๆเลยให้ชุ่มๆเลยค่ะ